เอาอะไร
หนูขอไปเลือก ลูกปลาหนูไม่เอาแล้วนะหนูมีเยอะแล้ว
โอเค
หนูจะไปหาเอ้ย นี่คือ
<laughs>
ไก่ ในนี้หนาวอ่ะ
หนาวเหรอเอาเลือกเอา นี่หนูต้องเอา นี่มันมีถุงละ10 บาทเยอะเลย หนูจะได้ซื้อ
ลูกค้านี้ไง
มันอ๋อ มันมีของแถมด้วย
นี่ของแถม
จริงเหรอ
มิกกี้เมาส์
อ่ะ เอาอย่างละอันก่อน
มิกกี้พาก็มี
โอเค ไป อะไร
ไปนี่
อันนี้หนูชอบไหมนี่แจ็คนี่
แม่เดี๋ยวหนู
โรเลอร์อันนี้ไงแจ็คนี่หนูชอบไหม
หา
อ่ะไปเดินอ้อมก็ได้ถ้ายังไม่เอา
อันนี้ นี่ไงขนมใส่นะครับ
อ๋อ
มีเยอะเลย
แล้วน้องอ๋อน้องไอซ์ตรงมาเอาตรงนี้ก่อนนมหนูลืมหรือเปล่า
นี่
โอเค เอานมด้วยนมด้วย เดี๋ยว
นี่ไงที่หนูชอบกินบ่อยๆอ่ะ
จริงเหรอ แล้วหนูกินไหมถ้าหนูซื้อ กินก็เอา แล้วก็อันนี้ด้วย
โอเคกล่องเล็กกัน
มาแม่ถือให้มามันหนักมา พอปลาพอแล้วเพราะว่าเยอะแล้ว
แม่ หาเอาอันนี้ก็พอ
อีกอันนึงเหรอ เอาอะไร
หนึ่งใช่ไหม มันต้องหาก่อน มาหาตรงนี้ ไหนคะ แม่ แม่เราตะกร้ามาให้หนูหน่อย
อ่ะหนูเดินไปหยิบมาเลย หนูจะเอาอะไร
หนูต้องเลือกก่อนนะคะ
เลือกอะไรเหรอลูก
อยู่ได้หน่อยดิ แม่ใส่นมเลย แม่นี้หนูเคยกินยัง
ให้กินแล้วหนูเคยแล้วอันนั้นอ่ะ
แต่หนูไม่เอาแล้วนะมันไม่อร่อย
พอแล้ว มันไม่
อันนี้พี่ทำอะไรอ่ะ
เขาทำไหมอ่ะ ไม่ มันทำเสร็จแล้วหรือเปล่าลูกอันนั้นอ่ะ หนูจะซื้อไปทำเหรอ
ไม่ ซื้อเหรียญนะ
ให้เลือกแค่หนึ่งอย่างจะเอาอะไร
เอาเหรียญ
โอเคไปจ่ายตังค์
เอ้ยตะกร้าอยู่นี่หนูลืม
<laughs> ไปเลย
มาทุกคนตามมานะคะ แล้วก็
อะไรนะ
ซื้อขนมเยอะไหม
เยอะมาก
แต่ก่อน
ไม่ให้ซื้ออีกเป็นอาทิตย์นะ เพราะซื้อเยอะแล้ว พี่เขายังไม่ได้ถามเลย เรียบร้อยยัง ชนจ้า เรียบร้อย บ๊ายบาย